หนองน้ำเนี่ย แต่ก่อนเขาเป็นแบบรุ่นพันลำ รู้จักไหมพันลำ พันใส่ใบตองพันใส่ ใบตองกล้วยแล้วก็ใส่ใบจากเลย สูบใบจากเนี่ยก็ยิ่งหอมสูบใบตองกล้วยก็ยิ่งหอม นะ ไม่เลิกบุหรี่มา10 กว่าปีแล้ว11 ปีแล้วก่อนที่จะบวชอีกนะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราจะเข้ามาจุดนี้หนึ่งเราเลิกบุหรี่เราเลิกเหล้าถึงเข้ามาบวชไม่ใช่ว่าไม่ได้เลิกบุหรี่ไม่ได้เลิกเหล้าเข้ามาบวช เห็นไหมคุณโยมอย่างครูบาอาจารย์ท่านด็อกเตอร์ท่าน อะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อท่าน อยู่ใน YouTube เนี่ยท่านเทศนาธรรม ว่าการที่พระวิสูบบุหรี่นั้นรู้อยู่มันไม่ผิดวินัย ไม่ผิดวินัยนะคุณโยม แต่ทำไมแล้ว มันผิดศีลที่ ศีลข้อห้า แต่ไม่ผิดวินัยวินัยมันเป็นของปฏิบัติ ศีลน่ะศีลมันคือข้อกำหนด ให้เราทำ นะ ฟังดูดีๆแล้วก็งงเลยแปลก ไม่ผิดวินัยแต่ ผิดศีลเป็นของมึนเมาไงคุณโยมศีลข้อห้าไง นั่นแหละ บุหรี่สูบเข้าไปมันเมานะให้บอกกันไม่เมา บุหรี่ใบกระท่อมสุราอย่างนี้เมาหมดถามเรานี่เราลองมาหมดแล้ว แม้กระทั่งเฮโรอีนเนี่ยโหเบาอยู่ นะ ใครได้ไปเนี่ยโห แต่ก่อนเนี่ยเยอะมากแถวๆไหนบ้าง นวนคร พระอินทร์ คุณโยมอาจจะไม่รู้ ว่ามันอยู่เขตไหนจังหวัดอะไร แต่เราเนี่ยรู้หมดตรงนั้นเพราะอะไร เราเคยเสพ เราเคยเรียนรู้ในเรื่องราวที่ไม่ดีผ่านมาแล้ว ต่างๆเราถึงรู้ว่าโทษภัยมันเป็นยังไงบ้าง อย่างเพื่อนเราน็อกเนี่ย น็อกยาเนี่ย โอ้ยฉีดน้ำเกลือเข้าไป10 ซีซีเนี่ย เกือบจะไม่ถึงโรงพยาบาล คือกินเหล้าแล้วไปใช้ยาพวกนี้ไม่ได้นะ น็อกเลยนะไปโรงพยาบาลเกือบไม่ทัน ดีนะคุณโยม จากบางพระอินทร์วิ่งไปนู่น โรงพยาบาล พระอินทร์โอ้ ระยะทาง นะ ขาเนี่ยลากไปตามทางเนี่ยเป็นแผลหมด นะสมัยก่อนไม่มีรถใหญ่มีแต่รถเครื่อง พากันไปซ้อนสามไปนั่น นี่แหละเป็นประสบการณ์ของชีวิตสมัยตอนที่เรายังไม่ใช่วัยรุ่นนะ เรา20 ปีแล้วตอนนั้นอายุ20นะไม่ใช่เด็กแล้วนะ เราเป็นระดับ เสมียนบัญชีนะในโรงงานนะโรงงานบริษัทจำกัดมหาชนด้วยนะ industry ด้วยนะ ตอนนั้นนะ มันทำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ออกต่างประเทศเลยเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ชื่อบริษัทนี้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในส่วนนั้นที่เราเคยผ่านมาอย่าไปลิไปลองมันเลยไม่ดีหนึ่งเสียเงินเสียทรัพย์ เราจะสนุกสนานได้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจเหมือนกับการที่เราทำบุญมันอยู่ที่ใจเราแล้วผู้จะไปวัดพรุ่งนี้ถ้าแม่บุญเพ็งไม่ได้ไปวัดแม่บุญเพ็งก็ใส่บาตรแล้วก็ลงคลิปเหมือนเดิม แต่พรุ่งนี้แม่บุญเพ็งจะไปวัด ไปพระธาตุพนม <laughs> อย่าลืมกระเป๋าหน่อยได้แม่เด้อ กระเป๋ายามไพ่ยามไพ่ <laughs> บ่ได้ไปขอของฝากก่อน 2-3 ใบนี่เด้อ <laughs> ใบละ100 <laughs> ขอไปก่อน <laughs> นะจ๊ะนั่นแหละจ้าว่าซั่นว่าขอบคุณมากจ้าล่วงหน้า <laughs> มันบ่งามก็บ่ต้องเอาดอกมันมีแต่ ใช่ไหมนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ 2-3 ใบฝากตำนั้นนำเด้อซั่น <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะนั่นแหละ แม่ก็ต้องเดินไปทางไปไหนก็ไป มันเป็น เหมือนกับบ้านเราเนี่ยพระครูท่านจะไปไหว้พระธาตุพนมตอนนี้เป็นวันพรุ่งนี้วันแรกใช่ไหม เรายังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปไหว้พระธาตุพนมเลย เพราะอะไร เราไปไม่ได้ บิดาเราสำคัญที่สุด หลวงพ่อไปบ่ได้ ถ้าไปแล้วเป็นห่วง เข้าใจบ่พี่น้อง นั่นแหละ เพราะพระครูท่านเดินทางเนี่ยเดินทางตีไหนเนี่ยตี 2มั้ง นั่นแหละเราไม่มี ปัจจัยเนี่ยมีเราไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเพราะอะไร บุพการีของเราคือบิดาของเราอยู่นี่ สำคัญที่สุด นะนั่นแหละ อย่างที่เราบอกนะไม่ให้เราไปหรือท่านไปก่อนหรือเราไปก่อนอย่างนี้เหมือนกับเราถ้ามรณภาพไปก็คือแล้วจบแล้ว ถ้าหลวงพ่อมรณภาพเราถึงจะได้ไป ก็แค่นั้นแหละ ตามนี้ตามที่เข้าใจ <laughs> ง่ายๆเอาเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายคนเราเกิดแก่เจ็บ